สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าเราไม่เห็นด้วยตาตัวเองอย่าเพิ่งเชื่อ คนบ้าน้ำลาย อียานเนี่ยร้องเรียนอียานร้องเรียนสวนยางน้อยเนี่ย ร้องเรียนไปปั๊บ ว่ามีคนไปกรานไม้เนี่ย มีคนไปกรานไม้ แล้วก็ลงชื่อ ว่านายนรินทร์หลาโพเป็นคนไปกรานไม้
ฟังฟัง
เป็นคนไปกรานไม้ตรงนั้น นี่คือการใส่ร้ายกล่าวหากันโดยลอยๆคุณไม่มีหลักฐาน
ถูกหรือเปล่า
ทีนี้คุณอ้างว่า อียานอ้างว่า
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
การที่มีคนเข้าไปทำกินอยู่ตรงนั้น
น้าแต่เปิดแล้วครับ
นั่นแหละคือคุณเป็นคนตัดต้นไม้ คือสรุปเองมโนไปเองว่า
เออ
ไอ้ไหลไปตัดหญ้า มันตัดหญ้ามันต้องตัดต้นไม้ด้วย นั่นคือการกล่าวหาโดยลอยๆถ้ามึงอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกูฟ้องมึงตั้งนานแล้ว
เออ เออ ไอ้เกิบไอ้เกิบฟ้องเกิบก่อนฟ้องเกิบก่อน
อ่า มึงกล่าวหากูโดยลอยๆเนี่ยกูฟ้องนะถ้ามึงอยู่ประเทศไทยเนี่ย
ฟ้องเกิบก่อน
แต่มันไม่ได้อยู่ในประเทศ
ฟ้องเกิบก่อน
เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ ลงชื่อชัดเจนว่านายนรินทร์หลาโพเนี่ยเป็นเป็นคนที่ไปกรานไม้เพราะว่ามันไปตัดหญ้ามันไปมันไปปลูกยางมันไปตัดหญ้าอยู่ตรงนั้น นี่คือการกล่าวหากันโดยลอยๆ
อ่า
แล้วก็คุณเขียนบรรยายไปอยู่ในเอกสารในการร้องเรียนว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของครอบครัวของวงตระกูลตระกูลหนึ่ง
เออ ว่าไปนะ
แล้วก็มีการแล้วก็บอกด้วยชัดเจนว่าคุณคุณเอ่อไอ้ไหลนี่ไปสวมสิทธิ์พื้นที่ตรงนั้นของครอบครัวนั้นของตระกูลนั้น
อ่า อืม
จากนั้นเนี่ยคุณก็ได้อ้างชื่อของคนอยู่ในครอบครัวนั้น
อืม
อย่างชัดเจน อย่างชัดเจน ดังนั้นแล้วในเอกสารอยู่ในนั้น มันก็มีเรื่องราวอยู่ในนั้น
เออ
ภาพถ่าย คลิปวิดีโอเอกสาร
อืม
ที่อียานร้องเรียน ที่อียานร้องเรียน ถามว่าที่มาที่ไป ที่มาที่ไปของภาพนั้นคลิปนั้นคุณได้มายังไง
อืมได้มาไง
คุณอธิบายไม่ได้
เออ
คุณบอกว่าได้มาจากเฟซ ไม่มีใครเอาลงเฟซ คุณบอกว่าได้มาจากคลิปมันไม่มีภาพเหล่านั้นอยู่ในคลิป
โอ้ย
ตำรวจได้เปิดคลิปให้ดูแล้วว่ามันไม่มี ภาพตอไม้อยู่ในคลิป
เออ โอ้โหตำรวจเปิดภาพให้ได้
มีแต่ภาพการปลูกยางตัดหญ้า
เดี๋ยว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  ตำรวจเปิดหลักฐานให้กับน้าไหลดูนะครับไม่ไม่มีคลิปที่น้าไหลตัดต่อไม้นะ เอาแล้วครับงานนี้นะครับ สะเทือนอีกแล้วครับเมื่อ น้าแต่ครับออกมาพูดครับว่าตำรวจไม่ได้มีการเปิดหลักฐานอะไรให้ดู แค่เปิดคลิปวิดีโอนะครับนะให้ดูเฉยๆสนุกนะครับ เอาไง
ไม่ได้มีภาพการกรานไม้ อย่างที่คุณได้ร้องเรียนไป
อืม
ทีนี้ เมื่อ มีการร้องเรียนร้องเรียนไปอย่างนั้น
อืม
เขาก็มาตรวจสอบสองครั้ง
เออ
ครั้งแรกแจ้งพิกัดผิดครั้งที่สองแจ้งพิกัดถูกต้อง
เออ
ตามนั้น คนที่ คนที่ รับไม้ต่อ คนที่รับไม้ต่อรับช่วงต่อ
ไอ้เกิบไอ้เกิบ
นั่นคือนักกฎหมายชื่อศรีสุข
เออ
ฟังไม่ได้สับ
จับกระเดียด
จับไปกระเดียด
เออ ล้อหมุนไงได้เงินไงได้เงินไง
เอกสารไม่ได้มีอยู่ในมือ
ได้เงินไง ทำมั่วๆไง
ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ
เออ
เอกสารไม่ได้อยู่ในมือนักกฎหมายเลยสักแผ่น
อ๋อไม่มีอยู่เลย
เพราะอะไรรู้ไหมเอกสารเหล่านั้น เอกสารเหล่านั้นน่ะ มันเป็นการร้องเรียนไปถึงป่าไม้
อ๋อ
ป่าไม้ก็เอาเอกสารนั้นส่งให้ตำรวจต่อ
อืม
ป่าไม้เอาเอกสารนั้นให้ให้ตำรวจต่อนะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ป่าไม้ไม่ได้เอาเอกสารนั้นให้กับทนายไม่ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดนะ อย่าเข้าใจผิดว่าป่าไม้เอาเอาเอกสารให้กับทนายนะไม่ใช่
อืม
อย่าเข้าใจผิดว่าตำรวจ เอาเอกสารให้ทนาย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดว่าอียานเอาเอกสารให้ทนายไม่ใช่
อืม
นักกฎหมายคนหนึ่งชื่อศรีสุขไม่ได้เอกสารสักแผ่น
เอ้าเหรอตายแล้ว ไอ้สี่สุก
ไม่ได้
อืม
นักกฎหมายคนนั้นถึงมาอ้างไงว่าไม่มี ไม่มีรายชื่อตามที่ไอ้ไหลพูด ไม่มีไม่มีเพราะมึงไม่มี
อืม ไอ้ไหลเขาไม่ให้พูดแล้วฝนตกแรงมากแล้ว คืออย่างนี้สิ่งที่แต่พูดเนี่ยนะ หลายคนอาจจะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมเอง นะครับนะ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ฟังแล้วโอเคก็คือ ไอ้สีสุกเนี่ย นักร้องประจำตำบลเนี่ย มันไม่มีเอกสาร มันไม่รู้เลยว่าเอกสารในคำร้องนี่คืออะไร คือมันได้เงินมามันก็ล้อหมุนพุ่งชนอย่างเดียวคือชนแบบมั่วๆเข้าใจไหมครับ คือล้อแบบมั่วๆคือเป็น เป็นทนวยที่ที่บื้อในนิทานเรื่องนี้นะที่น้าแต่เล่าเนี่ยนะ คือมันมันเป็นอะไรที่บื้อมากๆนะครับ บื้อมากๆคือทำงานตามเงินอะ เงินเยอะทำงานเยอะเงินน้อยทำงานน้อยและทำนี่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรเลยว่าใครเป็นผู้ร้องร้องเรียนใครอะไรยังไง ไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้ก็เงียบไปแล้วครับไอ้โรนเงียบไปแล้วหายไปแล้ว นะหาย นะครับ เมื่อเจอความจริงต่อหน้า นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมไม่รู้หรอกครับว่าอะไรบ้าง แต่ผมได้ข่าวมาว่า โดนทั้งแปลงเลย นะครับโดนทั้งแปลงเลยทีนี้มันขึ้นอยู่ที่หลักฐานแล้วแหละว่า ฝ่ายไหนจะ ปักประกัน แต่ของผมไอ้ดำเนี่ย ผมเชื่อมั่นในหลักฐาน เพราะตัวเองพูดเองในในใน ในคลิป แต่ไอ้ไหลเนี่ยมันเป็นแค่คลิปวิดีโอซึ่งนะ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อมั่นว่าหลักฐานของผมเนี่ยโดนหมดนะ โดนหมดเลย แล้วก็เข้าด้วย ถ้าเทวดามีอำนาจการตัดสินใจที่ ที่ตรงไปตรงมานะ ผมเชื่อว่างานนี้อีดำไม่รอด แต่ที่มันช้าเพราะว่าเทวดาไม่มีอำนาจการตัดสินใจลังเลลังเล ระหว่างเอาผิดหรือไม่เอาผิดลังเล หรือว่าระหว่างเอาผิดหรือไม่ผิดหรือระหว่างนิ่ง แต่เทวดาเลือกที่จะนิ่งไงครับ ทุกท่าน นะครับ เทวดาเลือกที่จะนิ่ง นะ เอาสิครับ อะไรจะเกิดขึ้นวางหน้าก็รอติดตามชมนะครับรอติดตามชม อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด นะครับ ทุกคน จะให้คนผิดมาลอยนวลลอยหน้าตาอย่างนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับทุกวันนี้ดำฉลาดดำไม่พูดเลยเลยนิ่งเลยครับ ไลฟ์สดเปิดเพลงเดียว นะครับ นะฉลาด โอเคครับคลิปนี้ก็มานี่ครับ